รอบวันทันข่าว สพฐ สพฐ ประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศผ่านระบบ Video Conference ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.อำพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานเปิดการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบ Video Conference พร้อมมอบนโยบายและหารือข้อราชการ เกี่ยวกับการรับนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมมอบนโยบาย พร้อมด้วยผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการสำนักในสพฐ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้ ดร.เกศทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบนโยบายหลักสูตรสถานศึกษากับการต่อยอด Active Learning พร้อมทั้งส่งเสริมและนำเสนอแนวทางแหล่งเรียนรู้ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ดร.พัฒนาพัฒนาทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยผอ.สุรินทร์มั่นประสงค์ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ ร่วมชี้แจงประเด็นในการบริหารงานบุคคล ข้อตกลงการพัฒนางานของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่หนึ่ง การเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและลูกจ้างประจำ และการเสนอขอรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เพิ่มเติม การสรรหาครูผู้ช่วยและผู้บริหารสถานศึกษา การใช้บัญชีอื่นของผู้สอบแข่งขันได้เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา สามสิบแปด ควงเล็บสอง การขอดูคะแนนในการสอบรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ค่าใช้จ่ายในการประชุม อกคสเขตพื้นที่การศึกษา การพัฒนาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน แปดสิบเอ็ด ราย การแต่งตั้งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและดร.ที พวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมชี้แจงการย้ำเตือนการป้องกันภัยในช่วงปิดภาคเรียน และมาตรการกำกับและติดตาม รายงานเหตุความไม่ปลอดภัยของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงรายงานผลการอบรม หนึ่งโรงเรียน หนึ่งครูอนามัย สร้างเด็กไทยรอบรู้สุขภาพภาคทฤษฎี ผ่านช่องทางออนไลน์ มีผู้เข้าร่วมในการอบรมจำนวน สองหมื่นหกพันเก้าร้อย แห่งจำนวนกว่า แปดหมื่น คน โดยเน้นย้ำการอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พร้อมกันนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดให้มีการจัดประชุมเพื่อมอบนโยบายในการดำเนินงานและแจ้งข้อราชการสำคัญแก่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ทุกวันพุธแรกของทุกเดือน ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าว สพฐ สวัสดีค่ะ